สายโตโยต้ายาริสไม่ควรพลาดเลยค่ะ วันนี้แอนมีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถขายดีอันดับหนึ่งของเพชรยนต์เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทเท่านั้น เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อย ปี 2019 ขึ้นไปเลยค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ มีมากมายหลายรุ่นหลายสีเลย จะเป็นคันไหนรุ่นไหนเดี๋ยวพี่ๆไปชมในคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอนอีกเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่เดิมเลยนะคะ เพชรยนต์สาขาที่1นะคะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้แอนมีรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่ต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของเพชรยนต์เลยนะคะ เป็นรุ่น Toyota Yaris นะคะ จะมีรุ่นไหนโฉมไหนบ้างนะคะ ก่อนไปชมในคลิปเต็มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่คันแรกเลยนะคะ จะเป็นโฉมไหนนะพี่ๆขานะต้องบอกก่อนเลยว่าต้องถูกใจหลาย ๆ ท่านแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เป็นยาริสคันสีน้ำตาลนะคะคันสีขออภัยนะคะคันสีเทาดำนะคะคันนี้เนี่ยเป็นยาริส 1.2 G Plus ค่ะ ปี 2019 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 84,000 กิโลเท่านั้น ราคาตั้งขาย 379,000 คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทไปได้เลยนะคะด้านหน้านะคะไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะไฟ daytime นะคะไฟหรี่โคมไฟเลี้ยวมีมาให้ครบเลย คันนี้ได้เป็นสีเทาดำนะคะสวยครบพร้อมใช้ แล้วที่สำคัญเนี่ยคันนี้ได้เป็นล้อสีแบบ two-tone มาให้ด้วยนะคะยางแบบว่าดันลอปปีใหม่ ๆ เลยสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็หูกระจกมองข้างเนี่ยได้ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะแล้วก็มีโคมไฟเลี้ยวในตัว ด้านมือจับนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะสวยครบนะคะแต่งมาให้แบบเล็กน้อยพร้อมใช้คันนี้ด้านในนะคะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start มีมาให้เรียบร้อยนะคะครบเลยสำหรับคันนี้ ด้านหน้าจอด้านกลางนะคะเป็นแบบ touch screen นะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะเบรกมือแบบ manual แล้วก็เบาะหนังเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเดินด้ายด้วยสีแดงสวยๆเลยสำหรับคันนี้นะคะอุปกรณ์ทุกอย่างในรถเนี่ยถือว่าครบพร้อมใช้งานมากๆนะคะ เดี๋ยวดูด้านท้ายนิดหนึ่งนะคะ ด้านท้ายนะคะ อันนี้ก็ถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายเลย สามารถโดยสารได้เลยนะคะ 4-5 ท่านสำหรับคันนี้ รับรองว่าไม่แออัดแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้ไกลนะคะ คันนี้ประหยัดและก็ใช้งานดีมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนิดหนึ่ง ส่วนด้านท้ายนะคะ กล้องถอยมีมาให้นะคะ ไฟนะคะโคมไฟเลี้ยวต่างๆ ไม่มีแตกมีลายเลยคุณพี่นะคะ ถือว่าสวยครบแล้วนะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน เซ็นเซอร์มีมาให้ครบแบบ 4 จุดรอบคันเลย ถือว่าสวยเลยคันนี้ ไฟทับทิมมีมาให้เช่นกันนะคะ คันนี้ย้ำราคาอีกหนึ่งรอบนะคะ 379,000 บาทเท่านั้นเนี่ยผ่อนเริ่มต้น 6,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คันที่ 2 กันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่คันที่2นะคะคันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2 Sport ปี 2020 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 43,000 กิโลเท่านั้นนะคะราคาตั้งขาย 379,000 บาทเช่นกันนะคะราคาเท่ากันเลยนะคะชอบสีไหนจัดสีนั้นได้เลยด้านหน้านะคะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED ให้เรียบร้อยนะคะกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำตัวรถเนี่ยรอบคันนะคะได้เป็นสีเทานะคะสวยครบเลยใครหารถที่สีแบบว่าดูแลง่ายเนี่ยแอนแนะนำเป็นคันนี้ไปได้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะแบบ two-tone ปัดเงามาให้ด้วยเรียบร้อยเลยยางดันลอปนะคะหูกระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะได้เป็นสีดำนะคะแล้วก็มีโคมไฟเลี้ยวในตัวเนี่ยหูกระจกเนี่ยเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะเดี๋ยวดูด้านในนิดนึงนะคะส่วนด้านในคันนี้นะคะได้เป็นกุญแจแบบไขนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยหน้าจอด้านกลางเป็นแบบทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ให้เรียบร้อยคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็เดินด้ายด้วยสีน้ำเงินสวยครบเลยสภาพด้านในเนี่ยสะอาดสะอ้านถือว่าพร้อมใช้แล้วนะคะด้านบนนะหลังคาด้านบนก็สะอาดสะอ้านเลยคุณพี่นะคะไม่มีรอยเจิมแต่งใดๆเลยใครที่หารถพร้อมใช้เนี่ยแนะนำไปได้เลยนะคะราคา 379,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านในนะคะเบาะก็กว้างขวางนะคะนั่งได้เลยได้ ทั้งคันเนี่ยโดยสารไปได้เลย5ท่านนะคะถือว่าไม่แออัดแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะประหยัดสุดๆเลยนะคะคันนี้น่าจะมีประมาณ 17-18 กิโลลิตรนะคะกล้องด้านหลังนะคะมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะไฟต่างๆนะคะไม่มีรอยแตกลายเลยนะคะกระจกทุกบานเนี่ยเป็นของ Toyota เดิมแท้มาจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ไฟทับทิมทุกจุดพร้อมใช้ไม่แตกไม่ลายแน่นอนนะคะสำหรับใครที่หารถสายประหยัดผ่อนสบายเนี่ยจัดไปได้ 379,000 เลขไมล์แค่ 43,000 กิโลเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นนะคะอาจจะถูกใจหลายๆท่านเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นแบบ4ประตูนะคะทรงซีดานนะคะแต่เป็น Toyota Yaris เช่นกันนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่สีแดงก่อนเลยแล้วกันนะคะสีแดงสวยๆอยู่ตรงนี้นะคะคุณพี่คันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ นะคะ 1.2 ปี 2019 เลขไมล์แค่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะราคา 379,000 ใครชอบซีดานจัดซีดานได้เลยใครชอบแบบแฮชแบ็กจัดแฮชแบ็กได้เลยนะคะราคาเท่ากันเลย379ผ่อนเริ่มต้น 6,000 เช่นกันนะคะ คันนี้ไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะโคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้ ไฟหรี่ไฟตัดหมอกมีมาครบเลยค่ะนะคะแล้วก็ได้กระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำตัดกับสีแดงตัวรถสวยครบลงตัวเลยนะคะ ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะ ใครที่ชอบนะคะสายซีดานสายประหยัดเนี่ยจัด a t i v คันนี้ไปได้เลยนะคะส่วนล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กนะคะ two-tone ด้วยนะคะยางนะคะดันลอปปีใหม่ ๆ เลยนะคะยางเนี่ยถือว่ายังครบอยู่พร้อมใช้นะคะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะอ่ะคันนี้นะคะกุญแจได้เป็น smart keyless ด้วยนะคะด้านมือจับเป็นสีโครเมียม ด้านท้ายนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าสวยครบ ไฟดีไซน์โฉบเฉี่ยวให้เรียบร้อย ไฟไม่มีแตกมีลายเลยเนี่ยคันนี้นะคะเป็นสีแดงแบบแดงเข้มนะคุณพี่ขาถือว่าสวยครบเลยนะคะไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆเลยนะโครงสร้างตัวรถถือว่าพร้อมใช้ครีบฉลาม shark fin มีมาให้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะอ่ะคันนี้ย้ำราคาอีกหนึ่งรอบ 379,000 เลขไมล์70,000นะคะปี 2019 เป็นยาริส 1.2 a t i v นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่คันถัดไปกันเลยนะคะ มาที่คันนี้ใครชอบทรงนี้นะคะทรงแฮชแบ็กนะคะ5ประตูนะสำหรับคันนี้เป็นยาริส 1.2 สปอร์ตนะคะปี 2021 เลขไมล์ 22,000 กิโลเท่านั้น ปี 2021 ใช้งานแค่ 20,000 กิโล ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ รถ 4 ปีแล้วคุณพี่ใช้งานแค่ 20,000 เนาะนะคะ แล้วก็ราคา 399,000 คันนี้ผ่อน 6,000 ปลายนะคะ ใครที่หารถผ่อนสบายนะคะ แล้วก็ดีไซน์ปีใหม่ๆ แบบนี้จัดไปได้เลยนะคะ ด้านหน้าไฟหน้าแบบ Full LED มาให้เรียบร้อยนะคะ ได้เป็นชุดแต่งมาให้ด้วยสำหรับคันนี้ ใครหารถที่มีชุดแต่งมาให้แบบว่าเล็กน้อยลงตัวแบบนี้นะคะ มีที่นี่เลยนะคะ เข้ามาดูได้เลยที่เพชรยนต์เนี่ยสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ คันนี้ถือว่าสวยครบเป็นแดงตัดดำนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยได้เป็นแบบ two-tone ด้วยนะคะ ถือว่าสวยครบเลยนะคะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ด้วย มีโคมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ด้านมือจับเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวดูด้านในนิดหนึ่งนะคะ ส่วนด้านในคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบไขอยู่นะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ให้เรียบร้อยนะคะ หน้าจอด้านกลางได้เป็นแบบ touch screen นะคะ สามารถเลือกภาษาเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยนะคะ Bluetooth USB นะคะ สามารถใช้งานได้เลย AM FM นะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ เบาะหนังนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีน้ำเงิน สวยๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ถือว่าด้านในเนี่ยสภาพพร้อมใช้แน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนิดหนึ่ง โอ้โห ด้านท้ายเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสะอาดสะอ้านจริงๆ คันนี้ด้านท้ายเหมือนไม่มีใครนั่งใช้งานกันเลย ต้องบอกก่อนว่าใช้งานแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะรถ 4 ปีแล้วคุณพี่ขานะถือว่าใช้งานน้อยจริงๆ สามารถโดยสารได้เลยนะคะ 4-5 ท่านสำหรับคันนี้สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้ๆนะคะ คันนี้ประหยัดแน่นอน ส่วนด้านท้ายนะคะ กล้องถอยมีมาให้ครบเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้เป็นชุดแต่งแบบท่อคู่แบบนี้มาให้ด้วย สวยครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์หรือสเกิร์ตนะคะสำหรับคันนี้จัดมาให้เต็มแล้วสวยจริงๆนะคะ ใครที่หาอยู่จัดไปได้เลยนะคะ คันนี้ 399,000 จัดชุดแต่งมาให้เรียบร้อยสวยครบเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบคันไหนสีไหนนะคะสามารถเข้ามาเลือกมาชมได้เลยนะอ่ะอีกคันนึงไหม คันนี้เลยนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะอ่ะมาสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2022 นะคะเลขไมล์ใช้งานแค่ 40,000 กิโลค่ะ ราคา 429,000 นะคะใครที่หารถผ่อนสบาย คันนี้ยังถือว่าผ่อนสบายนะคุณพี่จ๋านะคะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายเท่านั้นนะคะขอเงินเดือนเป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะก็ได้เป็นเจ้าของ Toyota Yaris a t i v คันนี้เรียบร้อยนะคะ ไฟด้านหน้า Full LED มาให้เรียบร้อยเลยนะคะถือว่าสวยครบคันนี้ดำทั้งคันเลยคุณพี่นะคะไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้าก็ได้เป็นสีดำเช่นกันนะคะถือว่าสวยครบแล้ว ใครที่ชอบรถสายประหยัด service สบายๆเนี่ยแนะนำเป็น Toyota Yaris a t i v คันนี้ไปได้เลยนะคะล้อแม็กนะคะปัดเงามาให้เรียบร้อยนะคะยางดันลอปดอกยางยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะสวยครบเลยนี่ด้านมือจับนะคะเขาจะได้ตกแต่งมาเล็กน้อยนะคะถือว่า สวยครบเลยมาดูด้านในนิดนึงคันนี้ได้กุญแจแบบไขนะคะแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยหน้าจอด้านกลางแบบทัชสกรีนนะคะออปชันด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันทุกรุ่นที่แจ้งมาเลยนะคะจะต่างกันแค่ที่เลขไมล์นะคะแล้วก็ปีรถเนาะนะคะด้านกลางแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยนะคะเบาะหนังคันนี้จะได้เป็นเบาะสี two-tone นะจะได้เป็นหนังผสมกับผ้านะคะถือว่าให้สัมผัสที่นั่งแล้วแบบสบายผิวเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวดูด้านท้ายนิดนึง ด้านท้ายก็โอ้โหคันนี้กว้างขวางเลยคุณพี่นะคะสามารถโดยสารได้เลยถ้ากลัวแออัดนะคะ4ท่านเนี่ยสบายๆเลยแต่5ท่านก็ยังไม่ได้แน่นมากนะคะแล้วที่สำคัญคันนี้ได้พรมนะคะเป็นของยาริสมาให้ด้วยนะคะสวยครบเลยด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างนะคะคันนี้เป็นทรงซีดานนะเป็นแบบ4ประตูยาริสเอทีฟนะคะปี 22 นะสำหรับคันนี้ด้านท้ายนะคะไฟก็ดีไซน์โฉบเฉี่ยวไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกร้าวเลยคุณพี่จ๋ากล้องถอยมีมาให้ครบเลยนะคะทุกอย่างถือว่าครบพร้อมใช้สำหรับคันนี้นะใครที่มองหาอยู่นะ มาดูรถตัวจริงแล้วก็พร้อมทดลองขับได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris Ativ 1.2 Sport คันนี้ ย้ำราคาอีกหนึ่งรอบ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์แค่ 40,000 กิโล ปี 2022 นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบรุ่นไหนคันไหนนะคะสามารถแคปหน้าจอหรือทักเข้ามาสอบถามตามข้อมูลที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะถ้าใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าสอบถามมาตามช่องทางต่างๆได้นะคะสำหรับวันนี้แอนและก็ทีมงานของเพชรยนต์ขออนุญาตลาไปก่อน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะว่าเป็นรถรุ่นไหนประหยัดแบบไหนนะคะฝากติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ